โอ้ย ล่าสุดไม่ต่ำปาก
มันเหงาหลาย มันเหงาหลาย
ไม่หยังไรเง่า
แขว
หยังไรเง่า
แขว
ฟันกระต่ายโชว์ฟันกระต่ายได้หนึ่งสองสาม
โอ้ กำลังใจอีเถ่าคักเนาะ
เอียงค่ะลูก
อยากลองเด้ อยากลองคบ
โอ้ย
อีเถ่าจริงใจไงอยาก
โอ้ย ล่าสุดไม่ต่ำปาก
มันเหงาหลาย
ไม่หยังไรเง่า
แขว
ฟันกระต่ายโชว์ฟันกระต่ายได้หนึ่งสองสาม อุ้ยสั่งได้สุยางเว้ย
เอาไหม
เออเอาใหม่หนึ่งสองสาม
อยากลองเด้ อยากลองคบ มันสิดังตบตบ ตับตับ เดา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 
เอียงของหนูนี่ลูก
หนูจื่อในเพลงไม่ได้
โอ้หนูจื่อเนื้อเพลงไม่ได้หนูก็เลยเนียนมันบ่
ค่ะเนียนค่ะ